กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดนางสาวกนิกาหลอพันธ์ครั้งที่11วันที่20เดือน11 2568อพี2 EP 2ค่ะบทสวดธรรมนิยามสสตตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพระขวาสาวัตถยังวิหารติชิตเวะนะชตะวดีอานากะปิ ปินนาทิกษสาอารามีตัตตารโขภาควพาพิโขอมันตีสีพิกโวูติภาวันตติตะพิโขภาควาตปัจจโสสูงภาควาเอตตะโวจะอุปาทาวาพิขเวตถาคตา,างอุปอนุป,ปาทาวตทาตถาคตานาังทิตาวัสสาธาตุธรรมติทิตตาธรรมานิ ยามตาสัพเพสังขารานิจจติต ah ังตถาคตาอภิสามพุทธติอภิสเมติอภิสามพุชิตตวะอภิสเมีตวะอาจิกขิเทเทติติปัญญาเปติปัตถาเปติวิวรติวิภาชติอุตตาตานีกรุติสัพเพสังขารานิจจติอุปทาวะพิกวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวะสาธุธรรมมติตา ตาธรรมะนิยามัตตาสัพเพสังขาราทุขกาติตังตถาคตูอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทชิตวาอภิสเมีตวาอาจิคติเทเทติปัญจาปีติปัฏฐาปีติวิวารติวิภาชติอุตตานีการูติสัพเพสังขาราทุขกาติอุปทาวาภิกขวีตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธรรมติทิตตาธรรมะนิยามตาสัเพธรรมานตติตังตถาคตอภิสัมพุทชิิอภิสัมเบติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตถาเปติวิวารติพิวิภาชติอุตตะอุตตานีการุติสัเพธรรมาอนตาติ อีทามาวูจาพระควาอันตันมะนาต,ตีพิขูพระควาตูภาสีตังอภินันทุนนติบทสวดพัธธติการตะคาถาเปรอาตินางนานะวาคามียะนับปาติกังเคอานาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยความอาลัยและไม่พึงประวงสิ่งถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาธาตีตัมปะหีนันตังอัปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอาดีก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปันจุปันนันจะยโยธรรมังตัฏฐะตัฏฐาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปปังตังวิทวิทธา,ทธามนุภารุฮเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพ่อหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ห่อนเง็งคนคอนแกลนเขาควรพ่อภูนาการเช่นนั้นไว้อัจฉ เชว่ากิจจะมาตับปังโกกันชยามาระนังสวุวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะไปรู้ความตายไม้พรุ่งนี้นาฮีนูสักครันตีนามหาเสีดีนามัจจุนาเพราะการปิดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอะหูรัตตามาตันติทิตตังตังวีพัทเทกรันโตติสันตูอาจิคมิคติมุนิ ผู้นีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียยคร้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงรารีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคาปัจจาวีคันธนะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามปธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูป,ปรธรรมนามรธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเกะเกเจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตาสิ่งทั้งหลายทั้งพวงทั้งที่เป็นสังขารเลยไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวสสังมยา มรดิตพังอันเราจะพึงตายเป็นเทมรณาปิโยสานางมีชีวิตตงชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเงมีอนิยต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรนังมีนิยตังความตายเป็นของเราเป็นของเที่ยงวัตาตะควรที่จะสังเวชอายังกายอยู่อาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาปิตะวิญญาณครันปราจาวิญญาณชุดทัตโตอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิศีส,สติจากนนทปัตวิงซึ่งแผ่นดินอลิงคารัง,าางอีว่าประดุดดังว่าต้นไม้และท้นฟืนนีรัถังหาประโยชน์ไม่ได้อันนีจาว,วัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาอุปปทัาปทาะวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมเป็นธรรมดาอุปัชิตวานิรุชาช,ชันติ กานเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอูปาสมโมสุขโขความเข้าไปสงบซะระหับสังขารทั้งหลายเป็นถูกอย่างยิ่งสเปสัตามารันติจาสังทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริงสูจะมาริสเรตที่ตายแล้วและกําลังจะตายตาถีวหังมาริษสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมอตถาสังสยูความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตาอย่างกินจียังกินจีกุสลังกำมังสัมเพหิพเติหิกะตังปุญญานานุโมทันตุสุนันตุโพ,พตันโพนตุเยเทวาอัศมิงฐานนี่อธิคตาทีคายุโกสัทธาโหตุสุกิตาโหตุทุกข,ขาปะมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกข,ขาปะมุจจันตุสัพเพญาติกาสุกิตา สุกิตาโหนตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปรมุนยาจันตุสัพเพปิสาสัพเพยกขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปรมุนยาจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุกิตาโหนตุทุกขาปรมุนยาจันตุสัพเพนักขตาสุกิตาโหนตุทุกขาปรมุนยาจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปรมุนยาจันตุสัพเพสมาตินางสมิชนตุ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสตูอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสตัตตอาคันติมายะอิติภควานโมโพธิสัตูอาคันติมายะอิติภควาปฏิทตตานาคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคาเรโพธิคาเรตะหิงตะหิงตาธรรมมาธานีนะพระวันตุปูชิตา โสตทิงนัก,การุณาเทธะเทธวิหารมันทะเลเทราจากมชาวาวากาจกาพิกโวสรามิกาธานาปฏิอุปาสกาคาามาจกาเทสาทิคามาจกาอิสราส,สัปปานาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชาเจปิจะอันทาสัมภาวะสังเสทัชาตาอัทวปุปปาติกานิยายนิกางธรรมวรังอภิจา ตีสเีปิทุกขัสสะกรูนตุสังขยังท้าตุจีรังถังธรรมังธรรมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัตทายะจะหิตายะจะอัมพหรักขตุสัทธัมโมสเพปิธรรมาจาริโนุทธติงสัมปาปุณิยะาามะธรรมีอริยปะเทวิทิเต ปสัสนาโหนตุสัพเพปีปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปวิชันตุกาลีเทวูปวัสตุวุฒิภธธาวายยะสตานังสมิธังนิตุมเมทนิงมาตาปิตาอะจะอัตราชางังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตูสัพพธา เทวตาอุยยะโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขปส่งเทวตาอุยยะโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขอาภัพพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปานิโนเอตาวะวะเอตาวะตาจะอัมเหหิสภพาพตังปุญญาสัมพทังสพเพเทวานุโมทันตุสภพาพสัมปัต ติสิทธิยาทานังท่ทันตูสัทธยาสีลังรักขันตูสัพพธาภาวนาพิราตาโหนตูคัดฉันตูเทวตาคาตาสุมังคาคนคาถาโหตูสัพพังสุมังคาลังรักขันตูสัพพาเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสติโหนตูนิรันตรงโหตูสัพพังสุมังคาลังรักขันตูสัพพาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรันตรง โอตูสัพพังสุมังฆลังรักขันตูสัพพาเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปัลปัตตาปัจจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนารักขังพันธมิสัพพสโสสัพเพพุทธาปัลปัตตาปัจจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชนารักขังพันธมิสัพพสโสสัพเพพุทธาปัลปัตตาปัจจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจติเชนารักขังพันธมิสรสัพโสสัพเพพุทธาปลับปัตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนารักขังพันธมิสรสัพโสสัพเพพุทธาปลับปัตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนารักขังพันธมิสรสัพโสสัพเพพุทธาปลับปัตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจติเชนะรักขังพันธมิสรสัพโส ส aa, time, addition, ัพเพพุทธาลปัตาปจีการนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะรักขังพันธมิสรรพสูสัพเพพุทธาลปัตตาปจีการนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะรักขังพันธมิส, Madonna, teasing, tensor, <eties> ส ao, รรพสูสัพเพพุทธาลปัตตาปจีการนันจะยังพลังอรหันตานันจะตีชีนะรักขังพันธมิสรรพสูสัพเพพุทธาปลปัตาปจีการนันจะยังพลัง อรหันตานันจะตีเชนารักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดทายายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนนอมกลพาวองาที่ถวายเป,เป็นพระราชกุศลเดชส,สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบระมราชินีนาถพระบระมราชชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จส,สาาาาู่สวรรค์คารัยขออนุงสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่กล้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งพวงให้มีแรงได้แอนสุจริตมั่นคงเป็นสามาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทโพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามถิงอมูลีได้จัดสร้างขึ้น ให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤิตานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์เอาหน่วยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้บครองได้บูชาทุกประการเทิญสาธุข้าพเจ้าทางสาวกนิการหล่อพานขอจบบทสวดมนต์บำเพ็ญเพียรพระพิตายอดเศรษฐีบวกลวงปูทวด